สวัสดีครับ เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับนักร้องคนเก่ามีปัญหาทางเทคนิคนะครับผมจึงได้รับเกียรติให้มาร้องแทนนะครับ
ก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับ ขอมอบให้กับท่านอาจารย์นะครับ หลาย ๆ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประจำชั้นของเรานะครับ อาจารย์ลลิลา หรือว่าจะเป็นท่านอาจารย์หัวหน้าหมวดที่ต่าง ๆ นะครับ ที่สอนเราบ้างไม่ได้สอนบ้าง หรือว่าจะเป็น หัวหน้าระดับอย่างอาจารย์กัญญานะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาเล่นกันตรงนี้ ก็ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน ครับผม
ถ้าใครร้องได้นะก็ช่วยร้องตามมาหน่อยนะครับ
เธอเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาทางเธอเบื่อไหม ที่ยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไรแต่ฉันก็รู้ ที่ฉันดีให้เธอน้อยไปแต่เธอยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันให้เธอ คนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากจะยากเย็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน แต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันให้เธอ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันให้เธอ จะดีจะแล้วฉันยังให้เธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันให้เธอ ขอบคุณครับ